แล้วครับ เอ้ยลูกเก็บกล่องนี่ซะเนี่ย ไม่ลูกปิดกล่องนี่ซะเนาะเนี่ย ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวช่องเพื่อนผมแบบเต็มนะครับ เพราะว่าคลิปนั้นผมรีวิวไปทั้งช่องผมช่องเพื่อนเลย แล้ววันนี้เราจะมารีวิวช่องเพื่อนผมอย่างแบบเต็มเลย แต่ว่าช่องเพื่อนผมหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยต้องมารีวิวช่องใหม่ ชื่อเขาชื่อน้องปอนตัวน้อยช่องใหม่ อิหยังก็ ช่องใหม่ ช่องใหม่ที่ไม่ใหม่สุด แล้ว ถ้าคุณดูจากคลิปจากช่องผมและเพื่อนไปแล้ว คุณจะรู้แล้ว แต่สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ อาจจะไม่รู้ว่าคนนี้เขาคือเพื่อนผมนะ คือเพื่อนสนิทผม ที่ในชีวิตจริงนะครับ เห็นหน้ากันอยู่ทุกวันอยู่ที่โรงเรียนเลย แล้วสำหรับคนที่ด่าเพื่อนของผม ผมไม่ยอมนะครับ ผมไม่ยอมนะ เพื่อนสนิทผมนะ ผมไม่ยอมนะ เขาก็ ผมไม่รู้ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย 6 ขวบหรือ 7 ขวบ ผมยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจว่าเขา 6 ขวบหรือ 7 ขวบ แต่ถ้าน้องปอนมาดูคลิปนี้ก็ขอให้น้องปอนไปบอกความรู้สึกที่ลูกอยู่โรงเรียนเมื่อวันจันทร์นี้ด้วยน้องปอน แล้วเขาก็อยู่ชั้นเดียวกันกับผม รู้จักกันเมื่อผมขึ้นอนุบาล 2 น่ะ อิหยังอีกเนี่ย แล้ว อ๋อ นี่รู้มึง
คำพูดก่อนกินข้าว
คือพูดหยังต่อดี ลูกบ่ค่อยมีข้อมูลเท่าใดอะ เออ สิพูดหยังดีวะ คิดบ่ออก แต่คนที่มาด่าเพื่อนผมนะ ไอ้คลิปนั้นน่ะ คลิปน่ะ คลิปไอ้ คำหยาบ คำหยาบ ดูคำหยาบแก่นั่นสิ อันนั้นน่ะ ไอ้คนนั้นน่ะ ไอ้คนนั้นน่ะ อาศัยช่องไม่ดังอะ ช่องดังไม่กล้าด่าเฉย มาอาศัยช่องไม่ดังไปด่าช่องไม่ดังเฉย แทนที่จะไปด่าช่องดัง มันเป็นอะไร ฮึ มันเป็นอะไรคนพวกนี้ ทำไมไม่ไปด่าต้นฉบับ มาด่าคนใช้เสียงเฉย โอ้ ผมเกลียดคนประเภทนี้จริงๆ ว่ะ สำหรับคนแบบนั้น ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันดีครับ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับไอ้คนพวกสารเลวแบบนี้ แต่คลิปนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อนนะ ผมไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าใดเลยอะ น้องปอน น้องปอนไม่ค่อยมีข้อมูลเด้